เออติดเรา เยอะเนาะที่ว่า
ไหนจะบอกให้
ก็เที่ยวได้ไป ติด
ทอดอาทมจะไง สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ปูนะคะในช่องสมัยแฮปปี้ชาแนลนะคะ ความสุขปลูกได้กับสมัยแฮปปี้นะคะ วันนี้แม่ปูนะคะหลังจากที่เรามานานะเราขนต้นชวนชมที่อยู่ที่บ้านนะคะ มาปลูกที่มาเก็บไว้ที่ทุ่งนาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีไม้หลายชนิดเหมือนกันที่เราเอามาเก็บที่ทุ่งนานะคะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาพาทุกคนไปจับปลา ก็คือเป็นการล้างกระชังปลานะคะ เพราะว่าปลาเราเลี้ยงจนโตเต็มที่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะเก็บกวาดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แล้ววันนี้เราจะไปเอาปลาไปทำอะไรดีเนาะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยววันนี้พาทุกคนทำกับข้าวด้วยไปกันค่ะ
เอาใจแน่หนูบ้าโบ เด่น รับที่ประโยชน์
นี่นะคะทุกคน ล้าง กระชังปลา น้ำยังลึกอยู่เลยเนาะ
เออติดเรา เยอะเนาะที่ว่าไล่บ้าเออเนี่ยก็ทาง บ้าแกร่งของ
เด็กเล่นน้ำ
จะขอตรงไหน
เยอะไหมพ่อ
เออ นี่นอกเรื่อง นอกนาที
ขึ้นมาไม่ได้นะ
เหรอ
เดี๋ยวมันหล่นลงตุ๊บเลยไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนนะจะบอกให้
ก็เที่ยวได้ไป
เดี๋ยวปลิงมากระดึบกระดึบปลิงปลิงปลิง
แม่หนูกลัว
ปลิงปลิง
แม่หนูกลัว
เอาขึ้นเลย
เดี๋ยวหนูเต้นก่อน
โอ้โอ้
ขี้วัว
โอ้ วัวอะไรนะ
ขี้วัวเนี่ยให้มันกิน
ขี้วัว
ขี้วัวแห้งอ่ะ
แม่ใจด้วยหนูจะเลิกเลย
โอ้
หนูเหยียบ
นี่ทุกคน
อะไรอ่ะ หนูเหยียบปลา
เรารออยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่า ไปเดี๋ยวเกะกะปูตักปลา
แม่ดู
ตุกทอด
หืม
ตุกทอด
จุกเลย
ทอดอาทมจะไง
ตราว
และทุกคนคะปลาที่เราหามาได้จากที่นานะคะ ที่เราเลี้ยงเองนะคะ เมนูแรกที่แม่ปูจะทำนะคะ นี่ก็คือนะคะ ปลาผัดพริกแกงนะคะ อันนี้ปลาดุกแม่ปูทอดเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนมืด ทอดเสร็จแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเรา จะมาผัดนะคะ ทุกคนอันนี้มืดแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ ผัดพริกแกงนะคะ ใส่เครื่องแกงลงไปผัดให้หอมก่อนนะคะ แม่ปูใส่นมไปด้วยนะคะ ตามด้วยรสดีนะคะ เราอย่าเพิ่งใส่รสเค็มก็คือจากเกลือหรือจากน้ำปลานะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าในน้ำแกงเนี่ยในเครื่องแกง รสชาติเค็มหรือยังนะคะ ทุกคนส่วนมากเครื่องแกงจะเค็มนะคะ อ๋อลืมบอก อันนี้แม่ปูใส่ พริกไทยอ่อนนะคะ เราปลูกเองนะ อันนี้ กระชายซอยนะคะ มะเขือเปราะเนาะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใส่ผัดลงไปเลยค่ะ น้ำมันแห้งไปนะคะ เดี๋ยวแม่ปูใส่นมกับน้ำเพิ่มนะคะ นมจะทำให้รสชาติเขากลมกล่อมมากขึ้นนะทุกคน หลังจากนั้นเติมปลาลงไปเลยค่ะ ปลาที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ใส่ใบโหระพา เราก็ได้แล้วนะคะ เมนูจากปลาดุกที่เรา เลี้ยงนะคะทุกคน น่ากินไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาดุกผัดพริกแกงแสนอร่อยค่ะ นี่ค่ะ ให้ทุกคนดูชัดๆนะคะ ปลาดุกผัดพริกแกงแสนอร่อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมายแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าคลิปหน้านะคะ แม่ปูจะ ทำเมนูอะไรจากปลาดุกของเรานะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ